น้าไหมขนมหวานสิพาไปเบิ่งแม่น้ำพรม เพิ่นเอิ้นแม่น้ำพรม อันนี้น้ำมันแห้งแล้วตั่วนะ เทศบาลมาเฮ็ด มาจัดการต้นไม้อยู่ข้าง ฝั่งนั้นก็สิเป็นตำบลกุดเลาะ ตำบลกุดเลาะเด้ ฝั่งนั้นน่ะ บ้านเพิ่นน่ะ เป็นตำบลกุดเลาะ แต่พอข้ามมาฝั่งนี้เป็นตำบลบ้านยาง ตำบลบ้านยาง ข้ามไปฝั่งพู้นตำบลกุดเลาะ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ โอ้ น้ำแห้งหลาย น้ำแห้งหลาย น้ำนี่เพิ่นสิปล่อยมาจากเขื่อนจุฬาภรณ์ พอน้ำหลายๆ เพิ่นก็สิปล่อยมา ปล่อยมาจากเขื่อนจุฬาภรณ์ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าแม่น้ำพรม เพิ่นเอิ้นกันนะ เพิ่นเอิ้นน้ำพรมล่ะ เพิ่นเอิ้นน้ำพรมนั่นล่ะ มันสิไหลไปพู้น มันสิไหลไปลงไปทางภูเขียว ทางภูเขียว ภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ ไปภูเขียวแล้วไปไสก็บ่ฮู้ สรุปแล้วก็สิลงทะเลพู้นล่ะมั้งเนาะ จังหวัดชัยภูมินี่บ่ได้เป็นบ้านเกิดของไหมขนมหวานดอกเด้อ มาอยู่กับแฟน ได้แฟนทางนี้นะ ได้แฟนทางนี้ก็เลยมาอยู่นำเพิ่น ย้ายมาเป็นที่เรียบร้อย หลายปีแล้ว มาเป็นสะใภ้อยู่ทางนี้ละ น้ำแห้งหลาย แต่ว่านายกคนก่อนน่ะ เพิ่นเฮ็ดหม่องนี้ แต่ก่อนนี่น้ำหม่องนี้นี่ มันเป็นอิหยังที่เลิกหลายเด้นะ เพิ่นว่าเด้นะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ คันว่าปล่อยน้ำมานี่สิแห้ง แห้งข้ามไปหากันได้เด้อนะเดี๋ยวนะ เพราะว่าเป็นหยังมันค่อยตื้นบ่ติ เพิ่นมาเฮ็ดตาฝั่งพรมน่ะ เพิ่นมาเฮ็ดตาฝั่งพรมน่ะ โอ้ ดินตอนนั้นน่ะ รถ 10 ล้อน่ะ ขนดินมา โอ้โหย พ่ออีแม่ ส่ำขนดินมาถมพรมเนาะ โอ้โหย แล้วบัดนี้แถมยังเอาก้อนหินมาเรียง มาเรียงนำตาฝั่งจั่งซี้ บัดนี้หญ้าเกิด ยากเลยบัดนี้ สิเอามีด ให้มันสิเอาอิหยังมาถางน่ะ สิเอาแบบ เครื่องที่ตัดหญ้ามาตัดน่ะ มันก็ยากเลย เพราะว่ามันเป็นก้อนหิน ยากเลย มันเป็นก้อนหิน คิดผิดบ่นะ นายกคนก่อนน่ะฮะ เห็นบ่ ฝั่งนั้นคือกันนะ แต่ว่าฝั่งนั้นมันบักน้อยเดียวเลยเนาะ ไอ้ผู้รับเหมาฝั่งนั้นก็อีกเจ้าหนึ่ง เพราะว่ามัน ไอ้นั่นมันเป็น มันเขตเทศบาลเนาะ คนละเจ้านะ ผู้รับเหมาคนละเจ้า แต่ว่าฝั่งนี้ติเทศบาล อยากเอาผู้รับเหมามาจั่งใดบุ เฮ็ดบ่คือกัน มันคนละนั่น ทางเพิ่นเป็นเขต อบต. ติทางพุ้นน่ะ แต่ว่าฝั่งนี้เป็นเขตเทศบาล นี่หน้าบ้าน แต่ว่าก็ฮกๆ ลูกชายไปเอาไม้ไผ่มาเหลา เฮ็ดว่าวเขา ทำว่าวนะ นี่อากาศเย็นสบาย เฮ็ดคลิปก็บ่ได้มาถ่ายจั่งซี้เทื่อดอก เว้าถึงว่าก็ได้ เพิ่งสิมาเฮ็ดนี่ อยู่แต่ในบ้าน มันก็สิลงไปฮอดพู้นละ ภูเขียวพู้นละนะ ลงไปนะ น้ำสายแม่น้ำพรมน่ะ ไปฮอดภูเขียวแล้วบ่ฮู้ว่าไปไสต่อนะ บ่ฮู้คือกัน ฮู้แต่ว่าฮอดภูเขียว บ่ฮู้ว่ามันไปจังหวัดใดอีก สรุปแล้วก็สิไปลงทะเลพู้นละ ซอมเบิ่งนะ มันเป็น มาอยู่นี่เป็นสิบๆ ปีแล้วล่ะ ถึงบ้าน แต่ก็บ่ค่อยได้ออกไปไส บ่ค่อยได้ออกไปไส ไปฝั่งนั้นก็สิไปตลาด ตลาดแลง ตลาดแลงพุ้นละ สุดพุ้นละ มันบ่ไกลเด้ ประมาณตลาดแลงนี่มันสิประมาณ 500-600 เมตรเนี่ยมั้ง จากบ้านน่ะ ไปตลาดน่ะ แค่นั้นล่ะ ใกล้ๆ